สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาร้านก๋วยเตี๋ยวต้นทางของลำปางนะครับ ก่อนเข้าเมืองลำปางนะครับ ก็จะอยู่ช่วงอำเภออำเภอแม่ทะนะครับอำเภอแม่ทะ ก่อนถึงเมืองลำปางประมาณ ยี่สิบ โลครับ ก็ผ่านมาหลายรอบแล้วครับก็ร้านนี้ก็รถจอดเยอะเยอะมาก อยากรู้ว่าเขามีดีอะไร <laughs> ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นนะครับ ก็ในร้านก็มีกาแฟด้วยครับ แต่กาแฟยังไม่ได้ชิมวันนี้ครับ ชิมมาชิมก๋วยเตี๋ยวครับ ก็สั่งมาคนละชามครับ มีเหลืองมีเส้นบะหมี่นะครับ เส้นบะหมี่แล้วก็มีขาว <laughs> ครับ ก็ภายในร้านก็ตกแต่งได้แปลกหูแปลกตาแล้วก็สวยครับร่มรื่นสถานที่กว้างขวางครับ เนี่ยครับ นักท่องเที่ยวก็มาแวะเรื่อย เยอะครับ รถเยอะพอมากินเสร็จก็พักหายเหนื่อยก็เดินทางต่ออะไรเงี้ยครับ ส่วนมากก็จะเป็นรถจากที่ <laughs> ขึ้นไปทางเหนือเนาะขึ้นไปเชียงใหม่ครับ เนี่ยครับ เจ้าของร้านก็มีอัธยาศัยไมตรีดีครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายลูกค้าดีนะครับ เป็นน่องไก่ตุ๋นหมูตุ๋นนะครับ ตีนไก่นะครับเอ่ออะไรนะ
มีตีนไก่อะไรด้วยเนาะ
อืม ที่มี
มีค่ะ
เออรวมรวม
คอลลาเจนเยอะๆนะครับ
ซุปแซ่บซุปเปอร์หมูตุ๋นอะไรเอาเพิ่มไหมคะ
ที่ฮิตตอนนี้
อ่ะไม่
นะครับ
น้ำดื่มคั้นสดด้านหน้าเลยนะคะน้ำส้มคั้นเฉาก๊วยสั่งได้
เยอะตุ๋น เครื่องยาจีนเนาะเครื่องยาจีน
อ๋อน้ำบริการเอง
น้ำก็ชุดเดียวครับ ก็สั่งไปเรียบร้อยละ ส่วนน้ำดื่มก็บริการเองนะครับ น้ำดื่มบริการเองฟรีครับ เนี่ยครับ พวกผักพวกอะไรก็มาตักเองครับอ่า <laughs> อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆของทางร้านเขาจัดให้ให้ลูกค้าขำๆนะครับ ให้แปลกหูแปลกตา อันนี้อยู่หน้าห้องน้ำนะครับเนี่ย มาเข้าห้องน้ำก่อน มาสำรวจห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งครับ เวลาไปแวะร้านอาหารที่ไหนก็ส่วนมากก็จะไปสำรวจห้องน้ำ <laughs> ซึ่งห้องน้ำที่นี้ก็ก็โอเคอยู่ครับสะอาดสะอ้านดีครับ เนี่ยครับ ที่สั่งมาก็เป็นน่องไก่เอ่ออันนี้เป็นรวมครับทั้งน่องทั้งเนื้ออกที่ฉีกมาแล้วก็มีตีนไก่สองมีอยู่สองตีนนะครับ <laughs> เอ่อมี
มีเท้ารวมไก่ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
เอ่อมีเอ่อมีข้าวเทนด้วยครับ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อืม
ยังไม่ได้ชิม
อืมยังไม่ได้ชิม <laughs> ยังไม่ได้ชิม <laughs> เออ
เพราะว่ากินที่ไหนนะวันนั้นอะ เป่าปากเป่าปาก
อันนี้อร่อย
กินเป่าปากมาแต่วันนี้มากินที่นี่ที่ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวต้นทางก๋วยเตี๋ยวไก่ ไก่ตุ๋นหมูตุ๋น
ขึ้นลำปางแล้วเหรอ เร็วจัง
เนี่ย กำลังจะ เอามาชู ให้มันอินเทรนด์นั่นหน่อย <laughs> ครับ
จะให้ดูเทรนยอดฮิต
พอสนุกสนานครับ <laughs> อย่าคิดมากนะครับ
สามนิ้ว
<laughs> อย่าคิดมาก เป็นตีนไก่นะครับ
เอ๊ะ
อันนี้ตีนไก่ครับ
เทรนยอดฮิตแถวนี้
อืม ก็โอเคอยู่นะน้ำซุปเขาชุ่มคอดีเพราะว่าเขาตุ๋นยาจีนนะครับ ที่นี่ก็ ไม่เค็มเกิน แต่ก็เข้มข้นนะครับเข้มข้น
อืม
อืม แต่ไม่หวานเหมือนไอ้ที่ก่อนที่ว่าเคย
ไม่เติมอะไรสักอย่าง
อ่าไปรีวิวที่อีกร้านนึงที่อุตรดิตถ์นะครับ
มันมีสมุนไพรเลยครับเนี่ยเขาใส่
อันนั้นหวาน เนี่ยครับเครื่องยาจีนเม็ดอะไรนะเหลืองๆเล็กๆอ่ะเม็ดอะไรนะเดี๋ยว
เครื่องยาจีน
ลืมไปเลยเนี่ย อืม แสดงก็ไม่สันทัดด้วย
อืม อร่อยอร่อย
อืมอืม อร่อยอร่อย ชุ่มคอ ถ้วยกาไก่นะครับถ้วยตาไก่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองลำปางนะครับ อืมสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหถ้วยกาไก่จากเมืองลำปางเนี่ยไปขายทั่วทุ่งทั่วท่าเลยครับสมัยเด็กๆเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ถ้วยกาไก่ กาก็คือตานะครับภาษาเหนือเรียกกากอกา ก็คือตรา ถ้วยตาไก่ เอาเอาอีกแล้ว ใส่มาสองตีนนะครับ <laughs> โอ้โหนี่ยกนิ้วกลางอย่างเดียวเลย <laughs> ล้อเล่นนะครับ <laughs> อ่าเนี่ยหลังจาก กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินมาสำรวจอืม เนี่ยครับ ภายในบริเวณ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟแต่ว่าอันนี้ให้มานั่งเล่นกินกาแฟได้นะครับก็มีข้าวของเครื่องใช้สมัยก่อนนะครับย้อนยุคเทปคาสเซ็ตนะครับเนี่ยครับเนี่ย ยุค ยุคแปดสิบมั้งเนี่ยแปดสิบ เก้าสิบอืมเต๋าพวกอะไรพวกนั้นนะครับอันนี้ก็โทรศัพท์นะครับ คุ้นเคยเลยเพราะว่าที่ร้านมีครับเมื่อก่อนครับสามสามหนึ่งศูนย์เนี่ยรุ่นยอดฮิตเลยครับโคตรทนเลย อันนี้โนเกียงั้นเลยเนี่ยเยอะเลยครับอันนี้ก็โนเกีย รุ่นแบบ รุ่นยอดฮิตแล้วก็มี iMobile ด้วยนะ iMobile เดี๋ยวนี้เด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักหรอกครับ สมัยก่อนขายดีมาก iMobile อันนี้ก็เป็นปิ่นโต ปิ่นโต เพื่อนๆรู้ไหมว่าปิ่นโตเนี่ยเป็นไม่มันไม่ใช่ภาษาไทยนะครับเออมันเป็นภาษาต่างประเทศภาษาภาษาโปรตุเกสนะครับ ที่ยุคสมัยอยุธยาที่ว่า ชาวโปรตุเกสเข้ามาในเมืองไทยครับเขาก็หิ้วมาด้วยอะไรเงี้ยเนาะ แต่คนไทย ฉลาดใช้ครับทับศัพท์ไปเลยครับปิ่นโตปิ่นโตจนคนรุ่นใหม่เข้าใจว่าคำว่าปิ่นโตนี่เป็นภาษาไทยแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นภาษาโปรตุเกสครับ โปรตุเกสก็อยู่ โซนยุโรปนะครับ ยุโรปใต้นะครับ ติดสเปน อิตาลีนะครับ ข้ามไปฝั่งก็เป็นอังกฤษครับติดติดกันครับ อันนี้ก็เดินสำรวจ <laughs> เมื่อสักครู่ก็เป็นลอง ลองเป็นศิลปินเดี่ยวดูแต่ดูแล้วไม่ work ครับ <laughs> เอ่อเนี่ยครับเขาก็ตกแต่งตกแต่งได้สวยงามครับนครลำปาง อืม อืมก็มีข้าวของเครื่องใช้ เก่าๆออกแนวอะไรเขาเรียกอะไรนะแนววินเทจเนาะวินเทจอืมพวกย้อนยุคพวกอะไร คนและคนสมัยนี้ถวิลหาถวิลหาอดีตครับอืมเพราะว่าเทคโนโลยีมัน มันก้าวล้ำเนาะ พอกลับไปดูของเก่าอะไรเก่าๆมันก็จะดี บ้านเมียเก่าบ้านเมียหลวงบ้านเมียหลวงนี่ห้ามเข้าอันตรายเลยครับบ้านเมียน้อยบ้านน้องเมียบ้านกิ๊กบ้านกิ๊กใกล้สุดครับสามโลครับ บ้านเมียเก่านี่สิบห้าโลครับ <laughs> อันนี้หน้าร้านก็จะมีเมนูแนะนำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำย้อยนะครับก็คือใส่น้ำพริกน้ำย้อยนะครับ น้ำพริกน้ำย้อยเป็นน้ำพริกของทางเหนือนะครับของจังหวัดแพร่เลยครับเป็นของจังหวัดแพร่น้ำพริกน้ำย้อยเอาไว้ใส่ยำขนมจีนนี่สุดยอดเลย ครับ ครับสรุปแล้ววันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้นทางก็ก่อนเข้าเมืองลำปางยี่สิบโลก็โอเคครับทางซ้ายมือครับ รสชาติดีเลยครับเชิญเพื่อนๆแวะ เอ่อถ้า ท่านใดสนใจผ่านมาก็เชิญแวะได้นะครับอยู่ติดถนนแล้วครับทางซ้ายมือครับก่อนถึง เอ่อก่อนถึงเมืองลำปางครับ ครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับในการรีวิว ร้านอาหารที่เราผ่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ